สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวชัยภูมินะครับเนาะ มื้อนี้ครับผมสิพาทุกคนครับ มาเบิ่งวิธีการฝังหมุดเนาะครับ ฝังหมุด หมุดไว้สำหรับดึงผ้ามุ้งครับ ครับ หลังจากที่เฮาปลูกกล้วยเรียบร้อยนะครับ วัดพื้นที่วัดอิหยังเรียบร้อย เขาวัดไว้แล้วล่ะครับ ระยะเสาก็อยู่ประมาณ 5 ถึง 6 เมตรครับ ระยะข้างในก็สิอยู่อีกประมาณ 10 กว่าเมตรเนาะครับเนาะ ระยะห่าง อันนี้ก็บ่แน่ใจปานใดครับ แต่สิพามาเบิ่งตัวหมุดครับ ฝังหมุดสำหรับดึงผ้ามุ้งนะครับ เฮ็ดโรงเรือนครับ นี่ครับ ตัวฝังหมุดมันเนาะ ตัวถ่วงข้างล่างครับ เป็นปูนนะครับ สูงก็สิประมาณ 2 เมตรครึ่งครับ เพราะว่ามันท่วมหัวผมเนาะ เนาะ โดยการเนาะครับ ขุด เอาแมคโครพี่น้องขุด ขุดลงไปเลยครับ นี่ เขาสิมีแนวครับ เป็นระยะของเขานะครับ เขาสิเฮ็ดไว้อยู่ เขาสิวัดไว้เบิดแล้วครับ ห่างจากเสาออกมาข้างนอกประมาณ 6 เมตรเลยครับนี่ เสาแรกเนาะครับ นี่ครับ เสาแรกตรงเหล็กนี่ครับ เหล็กตรงนี้เนาะ ดึงออกมาหาหมุดครับ หมุดอยู่ตรงนี้ครับ ที่ฝังลงไป นี่ครับ สิอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 เมตรพุ้นละครับนี่ ระยะห่างกันเนาะ ที่ว่าเขาสำหรับดึงผ้ามุ้งลงมาแบบนี้ ดึงเสานะครับ ดึงเสามันเฉียงลงมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เพิ่นจะฝังไว้เป็นแนวแบบนี้เลยครับนี่ หมุดนะครับ ฝังลึกลงไป 2 เมตรพุ้นละครับ ส่ำเสามันพุ้นละ พุ้นละครับ 2 เมตร 50 ฝังไว้สำหรับดึงนะครับ เอาสลิงดึงครับ สลิงคล้องกับตัวหมุดมันนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหัวดึงสำหรับดึงกับสลิง ฝั่งนี้ก็สิคล้องกับลูกปูนไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ฝังลงไป แมคโครขุดฝังลงไปครับ นี่ครับ ในการฝังหมุด อันดับแรกๆ ในการเฮ็ดโรงเรือนเนาะ ก็ต้องฝังหมุดก่อนนะครับ ฝังหมุดเป็นแนวแบบนี้นะครับ ระยะเสาอิหยังก็เพิ่นก็วัดไว้เบิดแล้วล่ะครับ เพิ่นตีตารางไว้เบิดแล้ว เพิ่นต้องทำการไล่ฝังหมุดก่อนครับนี่ ฝั่งนี้บ่ทันได้ฝังครับ โอ้ ฝังลึกแฮงเนาะพี่น้อง 2 เมตรครับ คันเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ต้องจ้างแมคโครอีกแล้วเนาะ ขุดก็บ่ไหวดอกเบิ่งทรง นี่ครับ ฝังหมุด ทำโรงเรือน กล้วยเฮาก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มแตกยอด เริ่มแตกใบแล้วครับ ส่วนกล้วยสิมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ว่ามันจักมื้อจักมื้อสิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ หลังจากอัปเดต 7 มื้อไปว่าหั่น แล้วก็สิทิ้งระยะไปครับ ประมาณ 15 มื้อหรือเดือนหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเรื่อยๆก็แล้วกัน หรือว่ามีอะไรคืบหน้าสิพามาเบิ่งครับ นี่ก็เลยพามาเบิ่งตรงฝังหมุดก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับ ที่การฝังหมุดเพิ่น เดี๋ยวเฮ็ดโรงเรือนเดี๋ยวสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ตอนเฮ็ดโรงเรือนเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดจั่งใดเนี่ย ไอ้ตรงโรงเรือนนี่ผมก็บ่มีความรู้ปานใดครับ แต่ก็สิพยายามสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับ เหล็กหมุดนะครับนี่ บ่รู้เหล็กขนาดใดเนาะครับ ส่ำนิ้วหนึ่งเฮาพุ้นล่ะครับ จักหุนบ่ เหล็กสี่หุนบ่พี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจเนาะครับ ครับ งอแบบนี้ครับ งอเชื่อมเหล็กใส่ ฝั่งนี้ก็งอคือกันครับ เอาไว้ตะคล้องกับสลิงเนาะครับ ฝั่งหนึ่งเอาคล้องลูกปูนครับ ลักษณะลูกปูนก็ประมาณนี้ครับ ปูนซีเมนต์เนาะพี่น้อง ครับ เฮ็ดเป็นฮู เอาเหล็กสอดใส่ได้นะครับ แล้วมันก็สิมีหม่องเหล็กล็อกไว้พอดี แล้วก็ฝังลงไปครับ ตัวอย่างนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งโรงเรือนเนาะ สิได้ฮู้เห็นภาพครับ นี่ครับ จะเฮ็ดโรงเรือนแบบนี้ครับ โรงเรือนกล้วยเนาะพี่น้อง จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ มันจะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ก็เริ่มฝังหมุดก่อน อันนี้คือขั้นตอนแรกครับ นี่ครับ หมุดที่เขาฝังนะครับ นี่ ทำการเฮ็ดโรงเรือนนะครับ เขาจะไว้ดึงสลิงครับนี่พี่น้อง เห็นสลิงบ่ นี่ครับ ครับตรงนี้ จุดใดพี่น้อง เอา บ่เห็นเนาะ มันมืดครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ หมุดครับ ฝังหมุดใต้ดิน สำหรับดึงสลิงครับ ขึงสลิงใส่กับเสาเนาะพี่น้อง นี่ครับ ดึงใส่เสาครับ เป็นผ้ามุ้ง เป็นโรงเรือนครับ นี่ครับ อันดับแรกก็ต้องทำการฝังหมุดก่อนครับนี่ ฝังหมุดมันสิเฉียงๆออกมาประมาณนี้ครับนี่ เพื่อให้มันลู่ลมนะครับ ยามลมพัดมานะครับ มันสิได้ลู่ มันสิบ่ได้ต้านลมปานใดครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ฝังหมุดไว้นี่ครับ หมุดดึงสลิงเนาะครับ เดี๋ยวตอนเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่ครับ ตอนเพิ่นขึ้นเสาขึ้นหยังสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้อง ฝั่งนี้บ่ทันได้ขุดจักหลุมเลยเนาะครับเนาะ นี่สิเป็นแนวไว้ครับนี่ นี่ครับ รอยมาร์กเพิ่นเนาะ ธงแดงๆ เพิ่นนี่ครับ จุดสำหรับขุดฝังหมุดนะครับนี่ ครับ จุดเส้นนะครับ หม่องเพิ่นเสียบไม้แดงๆ ไว้นี่ครับ คือจุดที่เพิ่นจะฝังเนาะ ตามแนวครับนี่ เพิ่นละเฮ็ดไว้เบิดแล้วนะครับ เหลือแต่สิขุดอย่างเดียวครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือการทำโรงเรือนขั้นตอนแรกนะครับ คือการขุดหลุมฝังหมุดพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะ ฝากติดตาม กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินะครับ ถ้าอยากฮู้เฮ็ดผ้ามุ้งแบบใด คอยติดตามไปเรื่อยๆ ครับ สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินำครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ